ก็โครงการนี้นะครับโครงการ e-Project Thailand นะครับก็จะเปิดรับสมัครนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับการแข่งขันในปีนี้เราวางไว้ตามที่เราของบประมาณทาง เอฟ ไอ เอ มาก็คือมี สาม สนามนะครับ แต่ตอนนี้ที่เราดำเนินการเพราะเพราะโควิดเพิ่งเพิ่งเพิ่งจบไป นะครับก็เลยเอาสนามแรกก่อนนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจาก Thailand Super Series นะครับโดยใช้พื้นที่บางแสน นะครับในการจัดงานนะครับในช่วงเวลาเดียวกับ Thailand Super Series เลย นะครับ ก็ปีนี้สนามแรกก็จะเป็น ที่บางแสนและมีการแข่งขันอยู่ สาม ประเภท ประเภทหนึ่งคือ Digital Motorsport นะครับคือเป็นเกม Simulator แข่งรถ Gran Turismo นะครับโดยบริษัทกลางปีเองนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นการแข่งขัน E-Kart นะครับซึ่งเป็นรถโกคาร์ทไฟฟ้านะครับได้รับการสนับสนุนโดย Impact Speed Park นะครับแล้วก็สามก็จะเป็นการแข่งขัน Auto E-Khana นะครับเป็นงานแข่งขันรถไฟฟ้าแต่ตอนนี้ก็คือเราได้รับจากรับความสนับสนุนจาก Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับโดยการนำรถ ซี เอช อาร์ มาที่เป็นไฮบริดแต่เราใช้โหมดไฟฟ้าในการแข่งขัน นะครับซึ่งนักแข่งทุกคนต้องแข่งทั้งสามประเภทและรวม เเวลากันนะครับแล้วก็ถึงจะได้ รางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทที่สอง แปดพัน บาทที่สาม ห้าพัน บาทครับ ครับก็การแข่งขันครั้งนี้นะครับก็การแข่งขันนะครับ e-Project ในปีนี้นะครับก็ อยากฝากให้ทุกคนครับเข้ามาร่วมสนุกกันนะครับใครที่สามารถขับได้ทั้งสามอย่าง นะครับมาร่วมสนุกกันได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะเต็มเร็วนะครับแล้วก็ เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกสนานนะครับปีนี้ได้แข่งที่บางแสนในตรงริมชายหาดด้วยเมื่อก่อนจะไปที่แหลมแท่นก็จะลุมมุมอับหน่อยหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็ได้เป็นมุมที่คนดูเยอะนะครับแล้วก็การแข่งขันเป็นการแข่งขันกลางคืน นะครับแล้วก็การแข่งขันก็จะยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านๆมานะครับก็ฝาก ท่านผู้ใดที่สนใจนะครับมาสมัครได้เลยครับ
เปิดรับสมัคร
เปิดรับสมัครวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ